สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำโหมดที่เป็น Campaign Objective นะครับซึ่ง ในโหมดตรงนี้นะครับ ก็คือโหมดที่เราต้องไปทำภารกิจนะครับต่างๆให้ ครบนะครับเราก็จะได้รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า เราต้องไปทำภารกิจอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีวิธียังไงให้เล่นครบให้จบและก็ได้รับรางวัลเร็วนั่นเองนะครับอันดับแรกก็กดที่คำว่า Mission นะครับแล้วก็กดที่คำว่า Objective นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภารกิจต่างๆนะครับให้พวกเราทำนะครับณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะเหลือเวลาอยู่ประมาณ25วันกับอีก12ชั่วโมงนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ Campaign Objective นะครับก็จะมีอยู่3ภารกิจนะครับให้เราทำนะครับมาดูภารกิจแรกนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็คือ Go Tour Event Dream Team นะครับก็คือเราต้องไปเล่น ในโหมด Tour Event นั่นเองนะครับมาดู Challenge List นะครับ Challenge List ตัวนี้นะครับมาดูอันแรกนะครับก็คือถ้าเรายิงครบ10ประตูนะครับเราก็จะได้ Training Program 10,000 EXP 3ใบนั่นเองนะครับ ถ้ายิงครบ30ประตูนะครับเราก็จะได้เหรียญ GP นะครับ 30,000 GP นั่นเองนะครับ ถ้ายิงครบ50ประตูนะครับเราก็จะได้ Training Program 10,000 EXP 5ใบนั่นเองนะครับไปดูนะครับว่าเราต้องไปเล่นโหมด ไหนนะครับแล้วก็จะมีวิธีการยังไงให้เล่นครบจบเร็วนั่นเองนะครับ ไปที่คำว่า Match ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคำว่า Match นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Event ตรงนี้นะครับ ในภารกิจแรกนะครับ เราต้องไปเล่น ในโหมด Tour Event ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับที่ขึ้นคำว่า Tour Event เรา ไปเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับวิธีการนะครับวิธีการทำไงให้ ยิงครบ50ประตูเร็วนะครับก็คือตรงนี้นะครับเราต้องไป กำหนด Match Level ตรงนี้นะครับก็คือไป Match Setting นะครับ แล้วก็ไปกดที่คำว่า Match Level นะครับก็คือไปเล่นกับบอท1ดาวนั่นเองนะครับก็คือบอท beginner นั่นเองนะครับเราก็กดไปเลยครับ แต่ ก็คือถ้าเราปล่อยบอทเล่น ระบบเกมจะไม่นับประตูให้นะครับเราต้องเล่นเองเท่านั้นนะครับเราต้องไปตั้งค่าเป็น user control นะครับคือเล่นเองนะครับเล่นกับบอท1ดาวนั่นเองนะครับ ก็คือบอท beginner นั่นแหละครับก็คือยิงให้ไส้แตกไปเลยครับให้ครบ50ประตูโอ้โหรางวัลโคตรเยอะนะครับ โอเคนะครับภารกิจแรกผ่านไปนะครับ โอเคไปดูภารกิจต่อไปนะครับกดที่คำว่า Mission เหมือนเดิมนะครับไปที่ Objective นะครับ แล้วก็ไปที่ Campaign Objective นะครับ มาดูภารกิจที่2นะครับก็คือตรงนี้นะครับ Go Challenge Event Dream Team นะครับไปดู Challenge List ตรงนี้นะครับ ก็คือ Challenge List ก็คือ จะมีอันแรกจะเป็น ยิงครบ 5 ประตูนะครับเราก็จะได้ Training Program 10,000 EXP 3 ใบนะครับถ้ายิงครบ 10 ประตูเราก็จะได้เหรียญ GP 30,000 GP นะครับแล้วก็ยิงครบ 15 ประตูนะครับ ก็จะได้เหรียญ GP 100,000 GP นะครับโอ้โหโคตรเยอะนะครับโอเคนะครับไปดูนะครับว่าเราต้องไปเล่นโหมดตรงไหนนะครับที่ไหนนะครับ เข้าไปที่ แมตช์เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดที่คำว่าอีเวนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไป ขวาสุดนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็น Challenge Event ตัวนี้นะครับ ก็คือ เราต้องเล่นกับคนด้วยกันเองนะครับหรือเล่นออนไลน์นั่นแหละครับโหมดตรงนี้นะครับยิงยังไงให้ครบ15ประตูนะครับ โอ้โหถ้ายิงครบ15ประตูเราก็จะได้รับรางวัลตามที่เป็น Challenge List มานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคไปดู Campaign Objective ต่อไปนะครับก็ไปที่ Mission เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไป Objective นะครับ แล้วก็ไปที่ Campaign Objective นะครับ มาดู ภารกิจต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ Go eFootball League นะครับมาดู Challenge List นะครับ Challenge List ตรงนี้นะครับก็คือจะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ ยิง 5 ประตูเราก็จะได้ Training Program 10,000 EXP 3 ใบนะครับ แล้วก็ยิงครบ 10 ประตูเราก็จะได้เหรียญ GP 30,000 GP นะครับแล้วก็ยิงครบ 15 ประตูเราก็จะได้เหรียญ GP 100,000 GP นะครับโอ้โหโคตรเยอะเหมือนกันนะครับ ไปดูนะครับเราต้องไปเล่น โหมดไหนนะครับ ไปที่แมตช์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราต้องไปเล่นตรงนี้นะครับภารกิจที่3นะครับไปเล่นที่ eFootball League นะครับ ก็คือโหมด rank นั่นเองนะครับ ใน ID นี้ผมก็ยังทำภารกิจยังไม่ครบนะครับ โอเคก็มาเล่นตรงนี้นะครับ ก็ยิงยังไงก็ได้ให้ถึง15ประตูครับ ก่อนที่จะหมดเวลา รับรางวัลนั่นเองนะครับ รวมๆแล้วนะครับก็คือเราก็ จะได้เหรียญ GP ประมาณ 290,000 นะครับ 290,000 GP นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเหรียญ GP 290,000 GP แล้วก็ training program รวมๆแล้วก็ ประมาณ 140,000 EXP นะครับโอ้โหโคตรเยอะนะครับ ระยะเวลานะครับก็คือเขาให้เล่นตั้งแต่วันที่25 สิงหาเลยนะครับแต่ วันหมดอายุตรงนี้นะครับก็คือวันที่6 ตุลานะครับ วันที่ 6 ตุลานะครับ อย่าลืมนะครับ ก็คือหมดอายุถึงวันที่ 6 ตุลา พวกเราต้องรีบๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่ามีภารกิจที่รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยครับโอ้โหหาโอกาสยากมากนะครับ ที่ระบบ ตัวเกมจะมาแจก training program แล้วก็ GP แบบเยอะๆแบบนี้นะครับยิ่งเป็น training program ยิ่งหายากนะครับในภาคนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจหรือเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ